เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ แปด สิงหาคม นายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา ลงพื้นที่สะพานท่าเทียบเรือท่องเที่ยวพัทยา แหลมบาลีฮาย พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ติดตามความเรียบร้อยในการจัดเต็นท์จุดพักคอย โดยในวันนี้ได้มีการนำเก้าอี้มาติดตั้ง สำหรับให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้นั่งพักรอเรือโดยสารภายในเต็นท์ โดยนายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยากล่าวว่าหลังจากที่ผู้บริหารเมืองพัทยาได้สั่งการให้มีการนำเต็นท์หลังใหม่มาติดตั้งที่ท่าเทียบเรือท่องเที่ยวพัทยา (แหลมบาลีฮาย เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถใช้เป็นจุดพักคอยขณะรอขึ้นเรือโดยสาร เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเกาะล้านนั้น ในวันนี้จึงได้ให้เจ้าหน้าที่นำเก้าอี้ที่ทาสีใหม่เรียบร้อยแล้วมาติดตั้งทั้งสองข้างทางบนสะพานท่าเทียบเรือจุดที่กางเต็นท์จึงลงมาดูความเรียบร้อยทั้งในส่วนของจุดพักคอยที่สะพานท่าเทียบเรือและในส่วนของอาคารสำนักงานด้วยเพื่อให้พร้อมดูแลนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวที่เกาะล้าน พร้อมกันนี้ได้กำชับเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษให้จัดกำลังเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างสม่ำเสมอเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองพัทยาให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจและมีความสุขทุกครั้งที่มาเยือนเมืองพัทยาส่งผลให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวในเมืองพัทยาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อไป
นะครับแล้วเราก็ เพิ่มเต็นท์ให้แล้วเรียบร้อยหนึ่งเต็นท์นะครับเป็นสองเต็นท์นะครับและที่ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้มีการจัดหามานั่งอย่างดีนะฮะที่แข็งแรงทนแดดทนฝนมาตั้งให้ผู้นักท่องเที่ยวที่จะใช้บริการไปเกาะล้านพักคอยเรือที่จะเดินทางไปเกาะล้าน ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมานั่งคอยอยู่แบบนี้เนื่องจากว่าลงไปในเรือแล้วเมาเรือ ก็เราก็จัดที่ให้เพียงพอกับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็มีสองเรื่องที่เรามาติดตามงานตรงนี้นะครับก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกสบาย ในที่จะเดินทางไปเที่ยว
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย เจ็ด เปิดเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หก แปด สี่ สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.